สวัสดีครับผม ช่างโดมนะครับจากเพจร้านชวลีบาดาลนะครับ วันนี้ วันที่ฟ้าครึมๆนะครับ เรามาลงพื้นที่ที่อำเภอหนองสูงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร ตัวนี้ บ่อบาดาลบ่อนี้เราเจาะไปเมื่อ เอ่อ สี่ห้าวันนะครับจะน่าจะประมาณนั้นน่าจะประมาณสี่ห้าวัน ปรากฏว่าลูกค้าแจ้งว่าน้ำมันไม่ใสครับ เราก็เลยทำการ ลงพื้นที่มาตรวจสอบดู ก็เปิดที่แรกมันก็ไม่ใสจริงๆครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นที่ท่อแตก เราก็เลยดึงท่อขึ้นมาดูครับ หลังจากนั้นก็ทำการ ทำบ่อใหม่ ปรากฏว่า ท่อที่เราใส่ลงไปนั้นมันลงไปไม่ถึงชั้นหินนะครับ ก็เลยเกิดการถล่มอยู่ที่ชั้นดิน <coughs> ตอนที่เราเจาะมันก็อัดลงไปไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ สาเหตุหลักๆ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ก็เลยมาแชร์ให้ทุกท่านได้ฟังกัน ทีนี้เรามาจะมาคุยนะครับนี่ครับคือ ความสำคัญของประกันบ่อบาดาลนะครับ ที่ช่าง แต่ละพื้นที่นะครับบอกกันไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีสองปีก็แล้วแต่นะครับ งานเจาะบ่อบาดาลเนี่ยความสำคัญ อย่างหนึ่งก็คือการประกันการแก้ไขนะครับ อย่างถ้าเราเจาะได้น้ำแรง เอ่อจะแรงแค่ไหนจะทำบ่อ แบบไหนเนี่ยความสำคัญคือถ้ามันเกิดปัญหาอย่างเงี้ย ช่างเขาจะเข้ามาดูแลให้ท่านไหมครับ ส่วนตัวนี้ครับเราเข้ามาจัดการแก้ไขให้ลูกค้าแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเทสน้ำดูนะครับ เราทำการหย่อนปั๊มลงไปแล้วก็เปิดน้ำดู คือน้ำตอนนี้ก็ดีขึ้นมากครับ ออกไปทาง จางๆเริ่มใสแล้วครับ จากที่ตอนแรกมันมันขุ่นมากนะครับ เป็นสีเหลืองแทบจะเป็นน้ำโคลน ประมาณนั้นเลย นะครับ ทีนี้ก็จะฝากให้ทุกท่านนะครับสำหรับใครที่อยากขุดเจาะบ่อบาดาลนะครับ ก็เลือกช่างดีๆครับให้เขาอยู่ในที่สว่าง ผมก็จะพยายามพูดทุกคลิปนะครับ มันเวลาเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตามได้ง่ายครับ มีเบอร์โทรมีอะไรชัดเจนครับ เนี่ย เวลาแบบนี้มันก็จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ทิ้ง ไม่ต้องโดนหลอกนะครับ ถ้าท่านไปโทรหาช่างบางคน เอาเบอร์มาจากไหนก็ไม่รู้ บางทีมีปัญหาอย่างนี้เขาก็หนีท่านง่ายๆครับ มันก็มีหลายเหตุการณ์ครับที่เป็นอย่างนั้น บางทีผมเข้าไปแก้ไขถามดูก็ ก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าจะโทรมาปรึกษาผมก็ยินดีนะครับ เบอร์โทรผมก็อยู่ในคลิปครับ โทรมาได้ ถ้าหากท่านไหนที่ชอบติดตามคลิป YouTube อะไรก็กดติดตามนะครับ เพราะว่าบางทีใน Facebook เนี่ยผมจะไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปครับ เพราะว่า Facebook ส่วนใหญ่จะลงเป็นบทความนะครับ ส่วนถ้าใครที่ชอบคลิปก็ลงไปกดติดตาม YouTube ครับผมจะลงเป็นคลิปซะส่วนใหญ่ ก็คือจะเป็นคลิปแชร์ แชร์ความรู้เกี่ยวกับบาดาลอย่างเงี้ยครับ ให้มันเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย เท่านี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ